วินเนอร์ วินเนอร์ ไหนย่าไม่เคยเห็นเจ้าของบ้านเลยผ่านมาตั้งกี่รอบก็ไม่เคยเจอบ้านก็ใหญ่ใหญ่
ใช่ไหมมีสระว่ายน้ำด้วยอยากว่ายมากเลย
งั้นเราเข้าไปกันปะอุ้ยแต่ว่ามันไม่มีประตูอ่ะ
ไปปีนรั้ว
เฮ้ยปีนรั้วตรงนี้ถ้าเกิดมีงูเงี้ยวเขี้ยวขออะไรพี่ไม่รู้ด้วยนะพี่ไปหาประตูดีกว่า
งั้นเราไปหาทางเข้าดีกว่าติงปีนไปคนเดียวเลย
ติงปีนไปเลยติงปีนไปเลย หุยบ้านใหญ่มากเลยอ่ะ
ใช่ไหม
โอ๊ย
อุ้ย
ประตู
ประตู
เปิดได้ด้วยอ่ะ
เฮ้ย
โอ้บ้านใหญ่มากเลยอ่ะ
โอ้ ย ประตูแฮร์รี่พอตเตอร์
โหบ้านใหญ่มากเลยอ่ะสระว่ายน้ำก็ใหญ่อ่ะ
เฮ้ยในบ้านน่าจะใหญ่เหมือนกันแหละ
เราลองเข้าไปไหม
จริงอ่ะอยากเล่นน้ำมากเลย
เฮ้ยแต่ว่า ถ้าเราจะเข้าบ้านเราต้องเงียบๆนะเผื่อเจ้าของบ้านเขาอยู่อ่ะ
ตองแต่เราไม่เคยเห็นเจ้าของบ้านเลยไม่ใช่หรอ
น่ะเขาอาจจะอยู่ในบ้านก็ได้ไง
เขาอาจจะไม่อยู่ก็ได้
เงียบค่อยๆเข้าไป
เข้าไปก่อนปะ โอ้ยสวยอ่ะ
ไม่มีใครอยู่ไม่มีใครอยู่เจ้าของบ้านไม่มี
ไปได้ไปได้ไปได้
ไปตรงนู้นไปตรงนู้น อย่าเสียงดังนะเดี๋ยวเขาเห็น ติง เงียบๆดิเข้าไปด้านในไหม เงียบๆนะเงียบๆเงียบๆไม่มีบอลนะ
สาดน้ำนั่น ติงติงเงียบ นี่ไงเดี๋ยวโยนเฮ้ยโยนเอง
เอาบอล โอ้ยถอดรองเท้าได้ปะ
ได้ถอดไปดิ เดินเงียบ ไม่เอาเลยนะไม่เชื่อสิ
พี่วินน่ะ
ไม่ตลก ตองเราลองหาทางเข้าบ้านกันดีไหม
เฮ้ยเอางั้นก็ได้ไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปเข้าไป ลองส่องดิลองส่อง
โอ๊ยไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
เฮ้ยยาย่าเราลองไปตรงนู้นดีกว่าไหมตรงเนี้ยมันมองไม่เห็นแล้วก็เปิดประตูไม่ได้ด้วยไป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  เฮ้ยเปิดได้ด้วยอ่ะ
เฮ้ย
โอ้บ้านใหญ่มากเลยอ่ะ มีบ้านใหญ่มาก บ้านสวยมากเลยอ่ะ
โอ้ใหญ่มาก
เฮ้ยเราลองแปลงร่างเป็นสัตว์ไหมเผื่อถ้าเกิดสิ่ง
แปลงร่างเป็นพิงเรนเจอร์ เราลองร้องเสียงสัตว์ไหม
นี่ไงแปลงร่างเป็นเสียงสัตว์ เราทำเสียงเหมือนสัตว์ใช่ไหมแล้วสมมติว่ามีคนอยู่อ่ะเขาก็จะออกมาไล่ไง
พูดขนาดนี้ได้ยินแล้วมั้ง
เราลองทำเสียงแมงกะพรุนไหม ลองทำเสียงงูอ่ะ เฮ้ยนี่เดี๋ยวเขาทำเสียงแมวเอง
พี่ทำเสียงแมว
ทำเสียงแมว
ไม่ตีทำเสียงแมว
ติงกับหมา
อีติงกับพี่วินเนอร์
ติงกับย่า
เสียงหมา
เดี๋ยวทำเสียงเดี๋ยวทำเสียง
ติงทำเสียงหมาไม่เป็น
เป็น
เดี๋ยวทำเสียงวัวเองมาหนึ่งสองสาม โอ้
ไม่เอา มันคนก็ เหมือนคนก็
เอ้ยเร็ว
แมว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 
เสียงแมวกัดกันไหม
โอ้ย
เฮ้ยเราต้องเซอร์โซโล่
เดินดีๆเลยนะ
โอ้ย โอ้ย เหยียบอะไรอ่ะเมื่อกี้เป็นน้ำน้ำอ่ะ
อะไรอ่ะกระหลุยอ่ะเนาะ
น้ำน้ำอ่ะไม่รู้อะไรเลยเอาเหรอ
อะไรเลย
รู้สึกเป็นคนเดียว
ไปดู
เฮ้ยเฮ้ยติ๊งติ๊งติ๊งน้ำมันดิ่ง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 
หุย ป๊อปคอร์น อร่อยไหม อร่อย ไหนขอดูสิ อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ อุ้ย กระเทียมโอ้ น่าเล่นอ่ะแต่ว่าคงมีคนจะมาเล่นแหละเดี๋ยวเขาคิดว่าเราไปขโมย ไปต่อดีกว่า
ห้องครัว อุ้ย ห้องครัวจริงด้วย อุ้ยตู้เย็นตู้เย็น โอ้ ตู้เย็นใหญ่มากอุ้ยอยากกินน้ำอ่ะ ไม่มีใครอยู่ มีเป๊ปซี่มีน้ำเปล่า เป๊ปซี่สักกระป๋องคงไม่เป็นไรหรอกเนาะไม่มีคนอยู่ด้วย ไปดีกว่า
โอ้ โหฟังได้มากอยากได้มานานแล้วรุ่นนี้ เอาเรื่องจัด ต้องนั่งแล้วขนาดนี้ต้องนั่งแล้วโอ้โห โอ้โหเมาส์ก็เท่โอ้ my god
อุ๊ยโซฟานิ่มมากเลยอ่ะหุยชอบอ่ะ นอนดีกว่าโซฟาสบายสบาย เต็ง เต็ง ไปโดนอะไรมาแล้วทำไมผิวหยาบๆอ่ะ มีตะปุ่มตะป่ำด้วย อิทิเบอิสุอิไซเต็งก็ไม่ได้เป็น ตุ๊กแกตุ๊กแกตัวใหญ่มากมีบ้า
เดี๋ยวนิ่งก่อน อะไรใจเย็นๆอะไรอะไรล่ะ
เจอตุ๊กแกตัวใหญ่มากตัวใหญ่เท่านี้เลยอ่ะ
เจอตุ๊กแกตรงนี้เลยอะ
ไม่เจอตรง
ไม่ใช่ตรงนี้
ตรงนี้ ตัวใหญ่มากเลยตัวใหญ่แบบอย่างนี้เลย
น้ำในตู้เย็นไม่เห็นมีอะไรเลย
เขากับพี่วินเนอร์เจอแล้วอะเมื่อกี้มันน่ากลัวมากเลยอะ
เองตลอดอะอะไรก็ไม่รู้อะ
เห็นไหมบอกแล้วว่าตุ๊กแกมีจริงตัวใหญ่ด้วยบอกว่าไม่มีไม่มีบ้าอะไรหรอก
แล้วตรงนี้อะไร โยนมันโยนเลย
โยน ไม่โดนอ่ะ น่าเอาเอกเอาเอกโยนเองโยนเอง เออ ไปไปแล้วไปแล้วไปแล้วไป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  ไป ออกไปแล้วไปแล้วไปแล้ว แล้ว เปิดประตูบ้านไม่ได้อ่ะ
ออกไงอะออกไม่ได้ด้วยอะ
เปิด ปิดไม่ได้ โอ๊ยมันเปิดไม่ได้อ่ะดึง โอ๊ยมันเปิดไม่ได้จริงๆนะ
โอ้ยไม่ไหวแล้วอยากจะออกเลยเนี่ยไอ้ตุ๊กแกนั่นอะไม่ไหวแล้วทนไม่ไหวแล้ว
อุ้ยเล่อุ้ย
โอ๊ยวันหลังจะไม่เข้าบ้านคนอื่นแล้วเนี่ย
โอ๊ยเนี่ยเปิดยากอ่ะเปิดโอ๊
โอ้ ย
ย
ไม่ไหวแล้วโอ้ย เฮ้ยมันตัวได้แล้วมันตัวได้แล้ว
แม่
จะไปไหนกันก็แม่
ก็เมื่อกี้บ้านใครก็ไม่รู้หนูก็เลยจะหนีออกมา
ใช่ บ้านใหม่แม่ซื้อ
จริงเหรอ
มีตุ๊กแก
ใช่
แม่มันมีตุ๊กแกตัวใหญ่เท่านี้เลยอะ
ด้วย
นี่เลยนะ
เดี๋ยวตุ๊กแกเหรอ แม่ซื้อไว้ให้เลี้ยง
อ๋อตุ๊กแกให้เลี้ยง
ไป ดูตุ๊กแกกัน
หนูว่าหนูไปอยู่บ้านเก่าดีกว่า
เดี๋ยว แม่รู้แล้วเด็กๆทำไมถึงมาปีนรั้วบ้านคนอื่นโดยที่ไม่รู้จักถ้าไม่ใช่บ้านแม่เนี่ยโดนตำรวจจับแล้วเนี่ย
ไม่ได้ปีนครับประตูมันเปิด
อ้าวก็เห็นมันเปิดตั้งหลายครั้งแล้วด้วยอ่ะ
มันเปิดไง แล้วก็มีสระว่ายน้ำมาอยากเล่นเนาะเนาะเนาะ
ใช่
ใครอยากดูบ้านใหม่ของตองจริง ตามมาดูคลิปหน้านะคะ
เย้บ๊ายบายค่ะแม่ไปเปิดตรงนี้ไหมกลัวตุ๊กแก